สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แบไต๋ไฮเทค Daily Five
บ Daily มาเล ยโอ้โห
สิบหกนาฬิกานะฮะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ แปด มกราคมนะครับ
สุดท้ายฮะ ขอรางวัลใหม่สักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
โอ
โอ้โห้ ย
rare item
จี ทเวนตี้ และ Candy Mafia นะครับ
โอ้
ออก ซี ดี อัลบั้มและ ดี วี ดี นะครับ
โหแจก
โอ้
นี่สวยงามมาก
เยอะมาก
ผมจะให้ดูทีละหน้าเลยนะครับ จะมีเป็นหน้าสีนะครับที่เป็นภาพนะครับของน้องๆวง จี ทเวนตี้ รวมถึงน้องม็อกของเรานี่นะฮะ
โอ้โห
ก็อยู่ในวงนี้ด้วยนะครับจากค่าย
สุดยอด
monomusic นะครับทำออกมาสวยมากเป็น Limited Edition นี่นะครับจำหน่ายเดิมขายอยู่
ว้าว
สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับพร้อมลายเซ็นประเมินมูลค่าไม่ได้
ห้า ห้า
นี่นะฮะ Candy Mafia นี่ก็แนวเดียวกันเลย ก็จะมีลักษณะของ
นี่
booklet นะครับ สีสีสวยงามมาก ก็ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท บวกลายเซ็นซึ่งแพงกว่าแน่นอน
ห้า
เออ
แต่จะไม่ขายจะแจกฟรีที่นี่คร
โอ้
ับ
นี่ เอาไปเลย
ยโอ้โหตายละ
ถ้าท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านเนี่ยสงสัยอยากได้บ้างทำยังไงครับ ดาวน์โหลดแอปตัวนี้เลยนะครับนี่นะครับ
ทำไงล่ะ
ตัวไหนครับ
แอปพลิเคชันที่เราเคยนำเสนอไปในรายการนี้แล้วนะครับ นั่นคือ Mono Life นะครับ Mono Life เป็นแอปการพูดคุยง่ายๆ
อ่า
ผนวกความสามารถของ WhatsApp บี บี เอ็ม แล้วก็ ไลน์ เข้ามาไว้ในตัวเดียวกันนะครับคนไทยพัฒนาขึ้นมาอยากให้ดาวน์โหลดกันเยอะๆนะครับ
เหรอ โอ้นะฮะ ครับ
Mono Life นะครับ จากค่าย Mono Technology นั่นเอง
ฮะ
Mono Life นี้สะดวกมากเมื่อลงแอปแล้วไม่ว่าจะบน iOS หรือ Android นะครับ คุณสามารถเห็นเลยว่าเพื่อนของคุณที่ที่ใช้อยู่ที่อยู่ใน Address Book เนี่ย
เออ
ใครใช้ Mono Life บ้าง
อ๋อ
ว้า
ข่าวดีก็คือว่าถ้าอยากได้ ซี ดี และ ดี วี ดี Limited Edition ของ จี ทเวนตี้ และ Candy Mafia นะครับ ให้โหลดแอปตัวนี้ และทำการรวมเพื่อนใน Address Book ให้ได้มากที่สุด
โอ
เออ
้
เสร็จปุ๊บทำการแคปหน้าจอ ลักษณะก็คือเป็นการถ่ายภาพหน้าจอนะครับ
อ่ะ
อ่า
พอถ่ายภาพหน้าจอเสร็จสับปั๊บส่งไปที่แอดมินอ่าส่งไปที่แอดมินนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงว่าแอดมินเนี่ยเขามี PIN อะไร
เออ
พอส่งไปหาแอดมินปั๊บ
อ๋อ
แล้วเขาก็จะจับรางวัลกันแจกให้อีก ยี่สิบ รางวัลเลยอ่
โอ
ยี่สิบรางวัล
า
้
นะ
นี่นะครับ อันนี้แอป Mono Life ดาวน์โหลดด่วนทั้ง Android Market แล้วก็ iOS App Store นะครับอ่า
ดีมาก